วันนี้เรามารู้จัก ประวัติของซีรีส์ B ของคูโบต้ากันนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มที่ รุ่นแรกที่นำเข้ามาปี สองพันหก ถึง สองพันแปด นะครับ ก็คือ บี สองสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่นนี้จะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารถในภาพจะมี พี ที โอ ใต้ท้อง สามารถติดตั้งตัวตัดหญ้าใต้ท้องตรงกลางได้นะครับ ถัดมาปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ก็จะเป็น บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ยังเป็นรถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นอยู่นะครับ แต่ว่า พี ที โอ ใต้ท้องนั้นไม่มีแล้ว นะครับ ซีรีส์ B เป็นรุ่นที่อเนกประสงค์นะครับ ลงนาก็ได้ เข้าสวนก็ได้ ในไร่อ้อยก็ได้นะครับ ถัดมาปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ก็จะเป็นรุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ สองตัวหลังรหัส ก็จะเป็น สี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ จุดที่หายไปก็คือตัวกาดที่พักเท้าซ้ายและขวานะครับ เป็นรุ่นที่เริ่มผลิตในเมืองไทยและประกอบเมืองไทย ส่งออกจำหน่ายไปยังต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มรุ่นมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือ สองหนึ่งสี่ศูนย์ หรือ ยี่สิบเอ็ด แรงม้าเข้ามาด้วยนะครับ พอปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะเปลี่ยนรหัสเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส สองสี่สี่ศูนย์ เอส และเพิ่มรุ่นอีกมารุ่นหนึ่งเป็น สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะครับ มีขนาดให้เลือก สาม แรงม้า แล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นโลโก้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นโลโก้ตามลักษณะที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งโลโก้นี้จะเริ่มมีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ระบุว่า รุ่นนี้สามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับ แต่ว่าจุดอื่นๆ ก็ยังคงเป็นซีรีส์ B เหมือนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่องว่างใต้ท้องนี้เป็นช่องว่างสำหรับ พี ที โอ ใต้ท้องนะครับ ซึ่งรถ ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยจะไม่มีนะครับ แต่เข้าใจว่าตัวที่มีจำหน่ายในต่างประเทศ ก็คงจะมีนะครับ เพราะว่าสามารถติดตั้งตัดหญ้าใต้ท้องได้ น่าเสียดายนะครับที่เมืองไทยไม่มี ส่วนกาดที่พักเท้านะครับ ยังคงอยู่แล้วก็คอนโซลเต็มนะครับ ตัวมือจับบังโคลนซ้ายขวาที่แตกต่างจากสองรุ่นแรกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้เป็นประวัติซีรีส์ B ตั้งแต่นำเข้ามาจำหน่ายจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็หวังว่าคลิปหน้าเพื่อนๆจะเข้ามารับชมกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ